อะไรขึ้นเนี่ย
ถึงเวลาเปิดการ์ดครับ
อีเวชั่นไอสัตว์
ให้แชร์จอเปล่าเปิดสกอร์
โอ้เอาดิเมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วไม่ได้เฮียอะไรเลย
อ้าวไอ้เฮียเอ้ยเปิดไปพรุ่งนี้แล้วกัน
พี่อาจจะได้ไง พี่อาจจะได้ไง
มาหน่อยเว้ย เอาไฟ ม่วงไหม
เฮ้ยมาเลยเหรอมาถึงอ่ะ
ยัง
กี่โมงดีพี่อุ้ย
แม่งฟ้าหลามเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกได้ไหมค่อยคุยกันอีกทีได้ไหมเวลา
โอเคถ้าแบบถ้าอยากแบบไม่พลาดบอสอะผมว่าน่าจะช่วง ไวหน่อย5 โมง
ไม่พลาด
6 โมง
แม่ไม่พลาดเนื้อไม่อะไรไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นหลัก
ไอ้บอสเนี่ยมันชอบมาดึกไงไอ้บอสตัวใหญ่เนี่ย
โอ้โห ม่วงหน่อย ม่วงไหม
แวนน้ำหมายถึงอ๋อแวนเฮลซิงเหรอที่หมายถึงอะ ตอนแรกนึกว่าแวมนึกว่าแวมไพร์
ม่วงมา
แวนเหรอ
แวนเอ้ยม่วงว่ะ
อ๋อแวนโอ้ยสบาย
มาแล้วมาแล้ว
ตัวอื่นเว้ยตัวอื่นมาเว้ยหลุดเลทเว้ย
หลุดเลทหลุดเลทอยู่แล้วหลุดเลท
หลุดก็เฮียแล้วหลุดก็เฮียแล้ว
หลุดแล้วได้โพแสงพี่
เอาดิหลุดไปเลยอย่างนั้นอ่ะ
อ้าวพี่พูดแล้วนะ ไฟสตอม
หลุดจริง
ไฟสตอม
มึงมองหน้าทำไมมองหน้าทำไม
ไฟแต่คนละตัว
เฮียมาไฟเหมือนกัน
คนละตัวไอ้ภาพ เหี้ยจริงๆโอ้โหแล้วมีแล้วด้วยนะแล้วประเด็นคือมีแล้วด้วยนะ
Fuck man
พี่ Tip อยู่ปะ
พี่เคยเอาลูกมาเปิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เคยเอาลูกมาเปิดบ้างปะ
ไปแล้วนะพี่
ยัง
พี่ Tip
แพนด้าไฟ
พี่รอลูกโตก่อนนะ
ฝากด้วยครับ
ได้
พี่เอา
ปล่อยบอทไปเลย
พี่เคยได้ยินป่ะว่าเอาลูกมาเปิดคือขโมยดวงลูกแล้วพอลูกโตไปจะไม่มีงานทำแล้วพี่เคยได้ยินป่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยวะ
เอาดวงไปหมด
แพนด้าไฟ
พี่
แต่ถ้าพี่คิดว่าเลี้ยงเขาดู
โอ้
อุ้ย
ของดี
ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้อยู่เฮ้ยมีอย่างนี้มี
ได้ใช้ย่อยได้ใช้ย่อย
มี60 เศษแล้วเนี่ย
ตัวมันเก่งใช่ไหมสรุป
ไม่รู้ว่ะ
ต่อเนื่องไป
มาอีกทีนึง มา ทำไมมันหลุดเลทวะ
เปิดตู้
ใส่เบสซิ่งเหรอหรืออันนี้คือตู้ออไฟเหรอ
ตู้ออไฟ เฮ้ย
พี่มาบ่อยเกินว่ะพี่
ผมบอก
เกมมันปล่อย rate เกมมันปล่อย rate เกมมันปล่อย rate ไง
อันนี้ได้อันนี้ได้แน่นอน
เกมมันปล่อย rate
1,000,000%
ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
มาแล้วหนึ่ง
ถ้าไม่ได้คือแบบสุดๆอ่ะ
มาอีกตัวไป เกมมันปล่อย rate
มันไม่เคยออกซ้ำสองตัวนะพี่
มีวันนี้มีคนลงในกลุ่มออก2ตัว
มี
ใช่เหรอ
เออ
ไปย้อมไอ้เหี้ย
ปล่อย rate หน่อยดิ
กินคุยหรอกไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรพี่แคปลงโชว์ด้วยกูก็ได้ควาย
เออ
ไป มา
อุ้ยโอ้โหเสียงอย่างนี้โอ้ย
ลิงลมลิงลม
เหี้ยได้ใช้ได้ใช้ โอ้โห อุ้ย มาจัดเลยว่ะ
เฮ้ยเฮียทำไมมันมาจังเลยวะ
มาจัดเลยว่ะ
reset พี่ออกก่อนออกก่อน
ต้องออกก่อนเหรอ
reset เออ reset ออกจากหน้านี้เฉยๆอะออกอีกที แล้วกด summon ใหม่
เกมไปเลย
อ๋อแล้วกดซื้อ
ใหม่ summon ใหม่
กดซื้อใช่ไหม
ไม่ซื้อ
เอาไม่ซื้อเหรอนึกว่ากดซื้อ
summon ใหม่
summon ใหม่
ต้องเชื่อคนสูตรคนเปิดแสงมืดว่ะ
อย่างนี้มีโอกาสออกได้อีกตัวนึงเพราะว่าพี่โดมพี่มาจัด
โอ้โห
อะไรวะทำอะไรกันอะ
แต่พี่เราเปิด100 ใบได้3ตัวนี่คุ้มแล้วนะพี่
ผมละ
ใครพี่เอ๋ยเหรอ
เออ
ช่เฮ้ยเยี่ยมาอีกแล้วมันปล่อย
วงนี้
rate เห็นปะ
เป็นไงเป็นไง
มันปล่อย rate เชี่ยกูแสงมืดสักทีเลยวะ
พอเปิดได้ก็บอกปล่อย rate
ถ้าแสงแต่แสงมืดเอาเบียร์ไม่ค่อยเก่งพี่
เปิดไม่ได้
ไอ้วันแรกอ่ะมีคนทักมาบอกเปิดหาเอาเบียร์ไฟได้เอาเดียอะไรวะเอาเบียร์มืด
มันเพิ่ม rate ในนี้ไงพี่
ได้อีกแล้ว
วิ
เฮีย
ยังไม่ต้องใส่เบสซิ่งแล้วมั้ง
นี่คือ100 ใบพี่ได้เอาไฟ4ตัว
พี่ได้มันอีกแล้วพี่ออกใหม่เหมือนเดิม
ออกเหรอ
แต่รอบนี้เดินด้วยนะรอบนี้เดินด้วยรอบนี้เดินด้วย
เดิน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 
นั่นแหละนั่นแหละ
เราไปทางงมงายกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันได้เนาะอย่าดูถูก
วนรอบหนึ่งวนรอบหนึ่ง
ก็ไอดีกูที่มึงร้องๆอ่ะกูทำอย่างเงี้ยแหละไอ้สัส พี่เดินเยอะไปพี่
เอาเดินเยอะไป
แพ็คการันตีไง อีก80 ใบขอให้สักตัววะ
เฮีย7 ใบเลยเหรอวะ5 ดาว
เฮียไม่มาว่ะ
พอแล้วแหละอย่ามาอีกเลยขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออีกสักหน่อยดิ
เฮียอิจฉาว่ะ
อีกตั้งหลายใบเฮ้ยขอบคุณน้องท็อปนะครับน้องท็อป55 เดือนนะครับผมขอบคุณครับ
เนี่ย80พี่มาอีกหนึ่งคือกำไรที่เฮียสัสๆละนี่ก็กำไรแล้วนะ ได้ออเบีย2ตัว
โอ้โหไม่ผ่าว่ะ
เข้ากับสูตรเลทปกติป่ะวะ ต้องมีดิต้องมีอีกใบดิ
ไม่มาว่ะ เริ่มนิ่ง
มันกลับสู่เลท
บอกว่ากูแจกมึงแล้วนะ ทั้งสองตัว
โอ้โห
เจ้าอีกเหรอ
เอาอีกดี
บอกรอบหน้ากูไม่ให้แล้วนะ
ไม่ผ่าเลย
ลอง skip บ้างดิสูตร skip บ้างดิไม่ต้องไปดูอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูอยากจะเตะปากแม่งยังไม่ผ่าเลย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย ฟ้าเรื่อง ฟ้าเรื่อง
โอ้โหฟ้าเหลืองเลยสัตว์
คุมแล้วพี่
โอ้โหเอามาเอามา ต้องมันเอาเบสซิ่งต่อเดียวเนี่ย
พี่เอาไปเพื่ออะไรเบสซิ่ง อ๋อเออแต่ว่าแต่เบสซิ่งพี่ไม่มีนี่เลยนี่ว่า
เดี๋ยว
เอาได้พี่เพราะว่าตัวมันเก่งมาก
พี่เติมแพ็คไหนวะทำไมไอ้นี่เยอะจัง
เก็บมานานแพ็คที่แล้วไม่ได้เปิดเลย
เก็บมานานเก็บเงินอ่ะกว่าจะเติมได้นาน
ไม่ใช่ไม่ได้เติมแพ็คเหลืองไอ้ใบเหลืองไม่ได้เติม ก็จะรีคิเมล่าเนี่ย นี่หรอ
ออกพี่
หวานหวานเลยนะอย่างงี้
หวานหวานเลยพี่ไป ตัวแรกมาถึง
ไปเลยนะ
ไปเลย ไอ้เหี้ยกบ ได้กบแสงเมื่อกี้กบแสง
โอ้โห
โอ้โห
ตัดเอ้ย
มืดมาเลย
หน้ามืดเลย
ม่วงมาเลยสัตว์
แม่
ได้พายแสงว่ะ
หน้ามืดเลย ม่วงหน่อยดิ ไม่ม่วงว่ะ
เอาม่วงอีกเหรอ
เอาอีก Legendary ไง โอ้โห
พี่กี่ใบอะ Legendary พี่มีกี่ใบอะ
24
พี่ลองเล่นสูตรผมดูดิ
สูตรไหนอะ
คือพี่กดเนี่ยคือพี่ไม่ต้องดูอะพี่ skip ไปเรื่อยกดคลิกคลิก
skip รัวๆเลยเหรอ
ใช่มันจะมีช็อตถ้าเกิดว่ามัน skip ไม่ติดอะแปลว่าพี่ได้5ดาว
เอาจัดไป
พี่กดแล้วพี่กด ไม่ต้องกด F นะพี่เอาเมาส์คลิกอย่างเดียว เอาเมาส์คลิกอย่างเดียวเมาส์คลิกอย่างเดียว ไปดิอย่ารอดิ มันมาแล้ว เนี่ย
skip ไม่ติดมันคือตัวไม่ซ้ำป่ะพี่
skip ไม่ติดมันคือพี่จะได้5ดาว ไม่เกี่ยวกับตัวไม่ซ้ำ
ก็เนี่ยอย่างตัวซ้ำมัน skip ได้เมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้มัน blessing ไง มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้น ได้ไปกี่ตัวเมื่อกี้ตัวเดียวปะ
ตัวเดียวอุ้ย
ไอ้นี่ไอ้เอ้าผมบอกแล้วถ้าไม่ติดหยุด
อุ้ยตัวดี
ได้อยู่
ดี
ได้อยู่
ใช่เหรอวะ
ไม่เอา
มันเอาไปทำเซต
ใช้ได้เหรอ
ตัวนี้มันใช้ได้จริง
ๆ combo
combo กับอะไรอ่ะ
แต่พี่ต้องทำทั้งแวมไฟแวมลมอ่ะ
คือไม่ใช่ตัวนอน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 นี่เนี่ย
ได้เล่นใช่ไหมตัวนี้
ได้เล่น
meta ใหม่
ไม่ต้อง up skill ด้วย
เมื่อกี้พี่เห็นป่ะพี่ skip เรื่อยๆมันจะตัดแต่เมื่อกี้พี่คลิกอยู่พักหนึ่งมันไม่ตัดถูกไหมเนี่ยพี่ต้องรีบหยุดไว้แล้วเดี๋ยวมันจะ cutscene ให้พี่
โอเค
เหลือ7ใบ ได้มา2ตัวแล้วนะก็ถือว่าไม่แย่แล้วตอนเนี้ย3อุ้ยทำไมได้แสงมืดเยอะจังวะอ๋อไอ้นี่ใช่ปะเบสซิ่งใบท้าย เอ
โอ้โห
พี่เอ๋ยดองทันเซนเดนไว้เหรอ
ใช่
เดี๋ยว
ข้างบนอ่ะพี่เอ๋ยว่าไงอะข้างบนอ่ะ แต่จริงๆแม่งแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันได้มันก็ได้ไง ใบบนน่ะพี่ผมไม่เคยใช้เลยนะผมบอกก่อน ไม่เคยใช้กับเบสซิ่งเลยนะ
ไปไหนไอเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วแสงมืดอะมาบ่อยพี่ใบนั้นอะ
โอ้โห
เอาได้พี่ไม่ต้องเบสซิ่งแล้วกดเลย
พี่จะอัพตัวไงไม่ใช่อะไรคือยังไม่มีโจรยังไม่มีโจรสลัด
ได้ก็ทำได้
มันไม่โตดิพี่เอ๋ยไม่ต้องเติมเยอะขนาดนั้น
สลัดน้ำที่เถอะวะ ขอร้อง
โอกาสออกเยอะมากพี่
สลัดน้ำมา
ไอ้ม่วงมาแล้วไอ้เหี้ยม่วงมา
ไม่นัดอันนี้มันทันเซนเดน
อ๋อโอเคพี่ สลัดน้ำมาจริงว่ะ
สลัด
โอเค
สวยๆเลยเหมือนขอได้ว่ะ
ตัวนึงก็ออกไฟอันนี้เปอร์เซ็นต์มันเยอะมากพี่ถ้าพี่แบบมากดเปิด5ดาวอะ
อย่างนี้ ออไฟต่อเลยแล้วกัน
อ
อไฟมันต้องเต็มใช่ไหม
แล้วก็แค่ไม่ต้องรีพี่ใช่เนี่ยเปิดมาผมว่าก็ได้ไม่เกิน2ตัวพี่มันได้ง่ายพี่ใบ5ดาวอ่ะ
อันนี้มัน 40% เลย
ดูข้างใน
เบสซิ่งอ่ะ
40% 40% ออก
40% กูยังหลุดชิบหายเลยนะ
รอบที่แล้วหลุด4ใบอ่ะ
ผมไม่เคยหลุดเลยนะ
เนี่ยหลุด
น้อยมาก
โอ้โห
อันนี้โอ้โหอันนี้กำอันนี้กำ
หลุดไปไกล
อันนี้นึกถึงฟีฟ่าท้าเกียนเลย
แล้วมีแล้วด้วยไง
สั่นสถาน
โอ้โห
หลุดอีกแล้ว
เฮียเฮ้ยตัวเหมือนกันเลยสัตว์เหมือนเมื่อกี้เลยท่า
แวมไพร์ฮันเตอร์น้ำเลเว่น
เริ่มอุ่นเริ่มอุ่นเริ่มอุ่น
อย่าไปร้อนดิพี่ใจเย็น
พี่แต่แวมไพร์ตัวเมื่อกี้พี่ก็ได้เศษมาปั้นนี่หว่า
มัฟสกิล
โอเค
โอเค ที่เหลือไม่ต้องรีพี่เชื่อผม
ฮะ
พี่จะรีหรอ
รีดิไม่รีหรอ
แล้วแต่
มันไม่โตดิบอย นี่แล้วกัน
save
แต่แม่งมี
save ไปเลย save ได้พี่เอาออกได้พี่ save
เอาไว้
ไม่ต้องไปซีเรียสพี่ยังไงก็มาแต่5ดาว4โลนี้ยังไงก็2ตัวการันตีสลัดน้ำกับออไฟ
ดูเขาบอกไม่มี
ดูดิเนาะ ดูเลยแล้วดูได้เลย
นี่ไง
โอ้โหกูไม่ได้ใส่เบสซิ่งมึงไงเพื่อน
เรียนหน้า
โอ้โห
เรียนหน้า
แล้วเสียงร้อนจัดอะเสียง
มา
เก็บมาต้องนาน ไอ้เหี้ยเดินแอคไปเลย
ฮะ
เหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
นกไฟ เฮ้ยผมเห็นคนนึงแม่งขายดีนกไฟอะพลัง130,000อะไอ้เหี้ย มันโหดเหี้ยอะไรวะแช
เห็นเกาหลีใช้อยู่นะนกไฟอ่ะ
มันก็ ออไฟทำได้ทุกอย่างที่มันทำได้อะ
สลัดได้ไหม สลัดน้ำ
ไอ้เหี้ยสลัดอื่น
สลัด สีเขียวสลัดผักไอ้สัส
ได้เวลพี่ เหมือนได้เดมอน2ตัวนะพี่
skill ถือว่าได้เดวิล2ตัวพี่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ดีกว่ามาเป็นตัวอื่นเนี่ย
สลัดน้ำ skill เต็มแล้ว
โอเคถือว่าแย่ทั้งนั้นอะ
รีเดมอนออกไง
แสงมืดไป
สลัดผัก
แสงมืดไปสักตัวหนึ่ง พาวเดอร์ โอเค
มึงตามเพื่อนมึงมาใช่ไหมเมื่อกี้มึงไม่แซงแถวไว้สัตว์ หมดแล้ว เนี่ยเก็บมาเป็นอาทิตย์ เฮ้ย
เอ้า เปิดธรรมดาเหรอ
เออ
ว้าว
ได้เล่นไหมตัวนี้
ไม่ได้เล่น
ไม่น่า
ได้เล่นมีแค่พัดลม ซึ่งก็น้อยอยู่ดี
เฮ้ย
เอ้า
เอ้าอะไรอ่ะ
เปิดไอ้สกอร์ธาตุอ่ะ
Snowstorm is coming
ไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ตามธาตุไฟมา
แต่วันนี้พี่เอ๋ยได้เยอะนะ
เยอะมาก
ได้เยอะได้เยอะ
เยอะมากเลยเนี่ย ไอตัวเนี้ยอย่ามาเยอะมากเลยไอตัวเนี้ย
มันจะมาให้ครบ
ลิงลมไป
ไม่ม่วงแล้วมั้ง
เอ๊ จะม่วงอะไรกันนะกันหนา โอ้ยกูลืมมารีน่าเลยวะอ๋อครบแล้วไอ้สัตว์ ขึ้นมาอันดับโอเคท็อป100ละ
ผมแพ้รัวๆเลยวันนี้
พี่ชนะรัว
7 นาทีบอสออก
ถ้ากูเล่นน่าจะ top 30แล้วมั้งได้เล่นเลย
ผมแพ้3รอบติดเนี่ยผมอยู่ที่30ไม่ใช่เท่าไหร่วะ27
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
โจ๊กเกอร์
อยู่เท่าไหร่27เหรอ
27 27ผมแพ้เกือบหมดเลยวันนี้5ปีก ชนะทีเดียวมั้ง
เอ้ยแชมป์ดู rune พี่หน่อยดิน้อง
ไอ้ตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว
นะพี่ยังไม่แชร์จอพี่บอย
แชร์กำลังแชร์ใจเย็น
งั้นแต่แป๊บนึง
ดูตัวพี่อ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูยัง
ดูอยู่พี่
อ่ะ
ดูครับวันนี้
ดูค่าดูจำค่าไปนะ
จำค่าเดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ฮะ
ทำไมข้างล่างมันไม่ขึ้นทุกอันเลยอ่ะในจอ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
Snowstorm is coming มาอีกแล้วดิ
แม่งเอ้ย
จังเลยตัวเนี้ย
มึงเก่งก่อนเนี่ยตัวเนี้ยถามจริง
อันนี้คือนี่ไงอันนี้คือต้านทานไออันนี้คือแม่นยำเอฟเฟกต์ไง
โอ้โห
พี่จะได้ครบทุกท่านแล้วนะ
อันนี้คือจอผมบั๊กป่ะหรือว่ามัน
ไอตัวนี้มีท่าไหนใช้ไหม
ขึ้นที่จอพี่ด้วย
อ๋อ
ไปจำค่าไปนะก็คือตอนนี้ขาดอะไรดูดิ
เฮ้ยมันออกบ่อยอย่างวะ
ไอ63นี่